อาจจะได้ดูดตูดช่างซิ่งหรือเปล่าช่างซิ่งอ่ะถ้าช่างซิ่งเห็นคลิปนี้นะเนี่ย
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับผม กราบสวัสดีผม <laughs> กราบสวัสดีพี่น้องชาวโคราชบ้านเองด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะครับผมก็คือวันนี้ทุกคนผมจะบอกว่า เฮ้ยวันนี้นะครับผมจะไปเอาดรีมซุปเปอร์คัพนะครับผมก็คือมีคนเขาขายให้ ในราคาที่ ไม่สูงมากนะผมเดี๋ยวผมจะบอกราคาทีหลังนะว่าผมได้มาราคาเท่าไหร่นะครับผมก็คือตอนนี้ผมกำลังขับรถไปเอานี่ครับผมนี่เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับผมว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมมาบอกราคา ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมลองคอมเมนต์ราคาไว้คอมเมนต์ราคาไว้ก่อนอย่าขี้โกงนะห้ามเลื่อนแบบหามลีอ่ะหามลีไปดูนะว่าราคาเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ไว้ว่าผมได้มาในราคาเท่าไหร่นะครับผมเป็นดรีมซุปเปอร์คัพเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนที่ว่า ไปถึงบ้านเขาแล้วกันนะครับผมโอเคผมไปกับพอดีไปกับช่างแม็กนะครับโอเคครับผมไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เราก็มาเกือบจะถึงแล้วนะครับผมก็นี่ผมไปกดตังค์มาแล้ว นี่ เป็นไงบอกว่าราคานี่แหละลองเดากันดูนะผมก็นี่เลยครับผมใครอยากมีตังค์แบบผมนะเดี๋ยวตอนนี้ ผมขอตัว ไปจัดรถก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่มาช่างแม็กครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเขาแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ โอเคผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านคนที่เราจะมารับรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผม นี่กำลังให้ช่างแม็กดูให้นี่
รถมันลือเลย
ลื้อไปแล้วใช่ไหม
เออ
แต่ว่าเครื่องมันอันนั้นไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ทำอ่ะ เป็นรถติดเครื่องมากเลย
รถเจ้าของเดียว
ครับผม <laughs> อันนี้เครื่องเองก็ต้องไปทำใหม่คือเก่านะครับผมนี่พอดีผมทำ YouTube นะขออนุญาตถ่ายจักนิดด้วย
เอาเลยตามสบาย
ครับผม
นี่ก็ขายไก่ทางเฟซเหมือนกัน <laughs> ทุกวัน
<laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นอาร์มยืดนะครับผมเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้มันเป็นโลสมแล้ว ได้อยู่ นะครับ เป็นไงช่างมาไง ได้ไหม
ไอ้รู้เลย
ได้อยู่เนาะ <laughs> ครับ มันเป็นอะไรเพราะว่าผมก็ไปทำใหม่หมดอยู่แล้วผมไปเก็บใหม่หมดอยู่แล้วครับแถวนี้โควิดระบาดไหม
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันนะครับกันนู่นก็ยังไม่มีเหมือนกันมีแต่ในเมือง
ไม่น่ามีเนาะ
ครับ แต่ตอนไหนมันจะหายแล้วนี่ <laughs> ทำงานกันลำบากมาก
ลำบากมากเลย
มีแก๊สรถด้วยนะ
ครับ
ไก่ก็ส่งไม่ได้
กุญแจรถอะ
โอ้กุญแจมีอยู่ไหนเนาะนี่กุญแจอยู่หรือเปล่าไม่รู้นี่มันนานแล้ว ยังแจรถอยู่ไหมอยู่
ครับแค่กุญแจแค่นั้นแหละเพราะว่าเครื่อง
เพราะว่าตั้งแต่เขาไม่ได้ทับกันนานแล้ว
ติดไม่ติดไม่เป็นไรไม่สนใจหรอกครับ
ติดนะ
ครับ
เครื่องติดอยู่นะแต่ว่ามันขาดอะไรตัวหนึ่งไปมันไม่สมบูรณ์
อืมครับครับ
มันสะดุดเขาว่ามันขาดอยู่ตรงไหนมันไม่รู้แถวนี้เลย
โอเค นี่ครับ มานี่อันนี้เดี๋ยวเอง
นั่นนี่บ่ติดละ
เพราะพี่ไม่ได้ตากไว้
ไปจัด
รถถังน้ำมันหายละ
ได้เพิ่งเอาออกมาจากบ้าน เอามาแล้วก็เอาน้ำฉีด
อืม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ขอไปทำรายละเอียดอะไรอีกทีนึงเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเอารถขึ้นครับผมเดี๋ยวให้ช่างแม็ก
มันขึ้นตั้งแต่
มัด แฮน นี่ครับผม
มาแล้วก็ดึงมา
มัดแฮนก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน นะครับก็
จริงๆเรามัดคอก็ได้มัดคอนี่โยงนี่โยงนี่ อยู่เลย
มัด
มัดตรงช่วงคอนี่ก็ได้เดี๋ยว
เอาจับมาแล้วจับมาด้วย
เดี๋ยวให้เพื่อนมัดเพจ
<laughs> เราเป็นนะ
ครับ นะครับก็ใคร ที่มาดูคลิปนี้ก็ลองเม่นดูนะครับว่าจะให้น้องคนนี้ชื่ออะไรนะครับผม
มัด
ครับ
คอครับ ดึงให้ตึง
ดึงให้มันตึงแม็ก
นั่นแหละดึงเลยมัดก่อนเลยเดี๋ยวพี่มัดทีหลัง
นี่ครับ กำลังมัดนะทุกคน <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่ หนองสองห้องนะครับผมมาไกลมาก <laughs> มาจากโคราช อันนี้เป็น ชุดหนานะเนาะคลิกเนาะ
ฉีก
ชุดหนาคลิกนะครับผม นี่ดรีมซุปเปอร์คัพนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะไปทำเป็นสีอะไรเดี๋ยวทุกคนรอติดตามชมอีกทีนะครับ คือแบบติดจานมะพร้าวแก้วอยู่แล้ว ข้างหลังมันไหม
รอดูก่อน
<laughs> ต้องมากันเลยวะอยู่ปะ
อ๋ออยู่
มาหลดกันหน่อย
อืม
ดึงไป
ให้มันนั่น
นี่ก็อยู่แล้ว
ครับผม มันมีรอยอันนี้นิดนึง ประมาณนี้เนาะครับ หมดเลยเนาะครับอะไรมัน
หมดแล้วครับ
ครับผมโอเค ไปกลับบ้าน โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
เดินทางปลอดภัย
นี่ครับก็จะประมาณนี้ ฝนจะตกแล้ว <laughs> อ้าวชิบหายฝนตกว่ะ
นั่นเนาะ
โอเค ฝนตก <laughs> พอได้รถเซ็ตฝนก็ตกนะครับผมประมาณนี้นะผมก็ นี่ โอเคครับผมกลับแล้วครับขอบคุณครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ได้รถ มืดปะ ได้รถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะครับ นี่จะไปกลับทางไหน
ทางนั้นน่ะ
นี่ก็ได้ออกไปนี่ก็ได้ มันจะไม่มีรถหลังอ่ะ
บ่มี มีเคอรี่มาป่ะ เคอรี่มา
ไหน
อันนี้
ต่อยกะลีเลย โอเคครับก็ สำหรับใครที่ ช่างตั้งกล้องให้ดีดิ
อ๋อก็ตั้งนี่นี่เด้ก็เห็นหมดเลยอะ
เห็นไหม
เห็น ก็ดูอยู่นี่
เดี๋ยวออกไปทางนี้ก็ได้วะ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ทายกันมาว่า ผมซื้อรถในราคาเท่าไหร่ผมซื้อรถในราคา 6,000 บาทนะครับผม6,000 บาททุกคนคิดว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะผมเลยมาเอานะครับผม ก็คือแบบโอเคเลย6,000 บาทแบบ หาไม่ได้ทุกคน หาไม่ได้บอกเลย โคตรคุ้มอ่ะทุกคนบอกเลยก็คือแกกันนิสัยดีนะผมว่าช่วยคิดชื่อด้วยนะครับผมว่าจะให้น้องคนนี้ชื่ออะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่บ้านตอนยกลงให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงร้านช่างแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวอยู่ร้านอยู่บ้านเขาไม่ค่อยอันนั้นเดี๋ยวผมจะไปให้ดูสภาพนะครับผมว่าผมได้มาคุ้มไหมก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับผมได้มาในราคา 6,000 ไม่รู้ว่าใครจะทายถูกไหมถ้าใครทายถูกนี่เดี๋ยวแจกจาน เอาจานแจกเลยนี่
ตามไหมตามจะไปอยู่นี่
แจกจานเลยอาร์มเดี๋ยวดูก่อนว่าอาร์มเบิกใหม่อยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมตอนนี้ผมใช้เป็น GoPro ถ่ายนะทุกคนท่อเดิมได้ท่อเดิมอยู่นี่
ท่อเดิมคุ้มแล้วท่อเดิมกี่บาท
ได้ท่อเดิมอยู่นี่ครับผมก็สภาพก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าผมจะทำเป็นสีอะไรยังไงนะครับผมและสเต็ปอะไรนะครับผมทำใหม่อยู่แล้วผมทำใหม่หมดแล้วสายไฟแม่งทำไมมันขาดมั่วๆตัวเขียวป่ะแม็กโอ้ไม่เป็นไรแล้วช่างแม็กสายโมเนาะแล้วช่างแม็กโมให้ใหม่นะครับยางกันรั่วนี่โลแจกโลไหมล่ะ แจกโลให้ทุกคนไหมล่ะครับโคตรสุดอ่ะทุกคนได้อยู่เนาะทุกคนว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับผมก็คือรถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมก็คือมันก็ต้องทำใหม่หมดน่ะผมจะเอาไปเก็บสภาพใหม่อยู่บ้านนะผมก็คือต้องล่างใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปบ้านก่อนนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมก็เป็นดีมไม่รู้ตัวไหนวะทุกคนนี่ต้องเบิกเฟรมใหม่แล้วกับชุดหน้านี่ผมจะทำเป็นดั้มนะครับผมดั้มแล้วก็เป็นกงจักรนะครับผม เป็นดั้มเลยอันนี้เป็นดิสเนาะนี่น่าจะเป็นชุดหนาคลิกไหมวะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมน่าจะนะผมไม่รู้ปั๊มรอยมีปั๊มรอยด้วยแจกนะแจกเดี๋ยวแจกนี่เดี๋ยวผมจะรีวิวรถให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปล่างรถไปล่างอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวอันตรงไหนแจกได้ผมก็จะแจกนะทุกคนก็คืออะไร ส่วนมากผมจะถอดทิ้งหมดอยู่แล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะก็จะประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นลูกเดิมไหมผมก็ไม่รู้เพราะว่าฝาวาล์วเขาเปิดมาเนี่ยเห็นไหมฝาแม่งเปิดมาเรือนน่าจะเอาบอดล่วงเอาทุกคนดูดิเรือนดูเรือนดิแบตก็ไม่มีนะครับผมไม่รู้ว่ามีกล่องไหมกล่องเดิมมีไหมก็ไม่เป็นไรคันนี้ผมจัดเต็มคันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะจัดเต็มนะครับผมส่วนหมูแดงก็หมูแดงเดี๋ยวเราจะมาเฉลยลูกอีกทีหลังนะครับหมูแดงรอเซ็ตเราเดี๋ยวผมจะยกมาร้านช่างแม็กอีกทีนึงนะอยากแจกอาร์มมากเลยว่ะทุกคนเอาไงดีแจกไหมลองคอมเมนต์ดิผมแจกไหมอาร์มเนี่ยอาร์มหนุ่ยเนี่ยเป็นไงแจกไหมแจกดีไหมวะเผื่อใครอยากได้ไงหรือว่าจะขายดีจะขายหรือจะแจกลองคอมเมนต์ดูขายไว้จะ500ก็ได้อะแจกก็ได้อะราคาส่งแต่ว่าต้องจ่ายค่าส่งเอาเองเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้านะผมว่าจะแจกอะไรนะครับผมก็วันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ว่าวันนี้ผมไปจัดมาละดรีมซุปเปอร์คัพนะครับผมนี่สีอันนี้ไหนเป็นสีเขียวนะครับผมดรีมซุปเปอร์คัพนะก็เดี๋ยวคันนี้จำสภาพนี่ไว้นะทุกคนจำสภาพนี่ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาล่างกันแล้วก็มาบอกอะไรกันว่าเราจะแจกอะไรนะเพราะว่าผมถอดทิ้งหมดแล้วผมถอดทิ้งหมดอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีเหลือไปกับมีเหลือไปนี่แหละพวกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าคันนี้ใส่เป็นอาร์มย่นอาร์มอะไรนี่แหละครับผมแต่ว่าไม่ทำเป็นแบบทรงแบบตูดระเบิดเหมือนดีมแดงขนาดนั้นไม่ได้ทำตูดระเบิดนะแต่ว่าจะทำเป็นแบบคล้ายๆทรงตลออ่ะแต่ว่าไล่เบานิดๆอะไรเงี้ยนะครับผมคล้ายๆดีมของช่างซิ่งอ่ะจะเอาแบบดีมช่างซิ่งอ่ะก็แบบอาจจะได้ดูดตูดช่างซิ่งหรือเปล่าช่างซิ่งอ่ะถ้าช่างซิ่งเห็นคลิปนี้นะ เนี่ยมาแล้วช่างซิ่งนะครับผมก็ประมาณนั่นแหละ ก็อย่าดราม่ากันนะครับผมขำๆจะทันช่างซิ่งไหมเนาะเนี่ยจะทันน้องดำช่างซิ่งไหมเนาะเนี่ย <laughs> แต่ว่าโปรเจกต์คันเนี้ยบอกเลยว่านานนะครับผมก็กลัวผมจะต้องรอตังค์กันทุกคนเนี่ยเพราะว่าการปั้นรถแต่ละคันไม่ใช่ง่ายนะทุกคนที่แบบจะมาปั้นได้เลยนะครับผมดูรอยเขาหนาเครื่องน่าจะรอยถอดมาแล้วผมน่าจะระเบิดเครื่องแล้วก็ทำใหม่หมดเลยนะครับผมโลอาจจะแจกไม่งั้นอาจจะขายนะเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวผมบอกอีกทีทุกคนเดี๋ยวบอกอีกทีตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเอารถไปไว้บ้านก่อนนะเดี๋ยวแม่จะด่านะผมคือมันได้เหลี่ยมได้อะไรหมดเลยนะครับจะเหลี่ยมโอนลอยเหลี่ยมอะไรหมดเลยทุกคนว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละนะครับตั้งชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อเพราะว่าผมจะเปลี่ยนไฟเบอร์แล้วยังไม่บอกเดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปหน้าว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับผมเราจะใส่ท่ออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือผมกะว่าผมจะเก็บสภาพก่อนนะครับผมมานี้ผมก็อย่าลืมนะผม @55 FIFA Game ถ้าอยากมีตังค์แบบผมนะครับผมไปเลยครับผมไปเล่นเกมกันนะผม @55 FIFA Game นะครับผมบอกเลยว่ามีเกมให้เล่นแบบมากมายเยอะแยะมากนะครับผมก็ลองไปดูอ่ะเป็นไงเว็บลองเล่นเป็นไงคือไหม
คือ
เห็นไหม
ก็ได้แตกอ่ะและโบนัสแตก
โบนัสแตกอ่ะเป็นไงล่ะเห็นไหม
ก็มีตังค์ใช่อ่ะ
มีตังค์ใช่ก็นั่นแหละครับผมบอกแล้วนะลองไปเล่นดู @55 FIFA Game มีแอดนำหน้าเลยนะทุกคนใส่แอดละกะ55 FIFA Game นะผมขึ้นไปตรงนี้นะผมบอกไว้ด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง Champ bian channel นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับผมก็รอชมดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับน้องดีมเรานะครับผมตื่นมาแบบอยู่ดีมีคนโพสต์เรามีเพื่อนผมแท็กมาในกลุ่มผมจัดเลยเช่ของจริงอย่าลืมว่า @55 FIFA Game ไปเล่นด้วยจะได้มีตังค์แบบผมนะจ้ะโอเคประมาณนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมรอชมคลิปหน้าแล้วผมจะถ่ายดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามนะครับผมขอสัก 2,000 ไลค์อะขอ 2,000 ไลค์นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายครู